กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มากับเกม Bleach Brave Souls นะครับ อ่ะก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะ ก็เป็นอ่าเนเรียลนะ หรือว่าเนลนั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นเวอร์ชันอ่า ชุดว่ายน้ำนะครับอ่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของอ่า อ่าประจำต้นเดือนนี้เลยนะครับอ่าสำหรับเนลตัวนี้นะ ก็อ่าผมก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนะอ่าก็อ่ามารีวิวกันเลยนะครับ อ่า ก็เนลเป็นอ่าสังกัดอลันคานะครับอ่าเป็นอ่าสาย skill นะครับอ่าพลัง เอส พี อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า ก็ skill link เป็นอ่าลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อ่า skill passive มีอ่าต้องพูดไอ้นี่ก่อนอ่า เนลเป็น อ่าสายโจมตีระยะใกล้นะครับอ่าการโจมตีสีแดงนะอ่า อ่าแล้วก็ อ่า skill หนึ่ง สอง สามนะครับอ่าและการตีปกตินะอ่ามีโอกาสติดสถานะลุกกินนะครับอ่าส่วน ulti ก็ติดอ่าลุกกินแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็อ่า skill passive นะมียกเลิกการ์ดนะครับอ่าแล้วก็หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนะ อ่าแล้วก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่มอ่า damage skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้เหมือนกับอ่า เคมปาจิสีแดงนะครับอ่าที่เป็นตู้นิยายที่เพิ่งมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ อ่าอาบีก็ เอ่อเพิ่มความเสียหายการตีปกตินะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็เพิ่มอ่าความเสียหาย skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้อ่าอ่า skill อ่า skill link นะอ่าโอเคอ่าแล้วก็ ไฮไลท์ของอ่าเนลตัวนี้เลยนะอ่าก็คือ อ่าเพิ่ม drop น้ำหอมขวดใหญ่นะครับอ่าธาตุจิตนะหรือธาตุสีม่วงนะครับอ่าบวกห้านะอ่าแล้วก็เพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กอ่าธาตุสีม่วงนะครับธาตุจิตบวกห้าเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็เพิ่มขอบเขต skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเพิ่ม hit skill หนึ่งฮิตนะอ่าเวลาติดสถานะลูกกินบวกสองวินะครับ อ่าแล้วก็เมื่อศัตรูติดสถานะลูกกินนะอ่าจะเพิ่มความเอ่อเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า อ่าก็เนลตัวนี้เป็นตัวละคร drop น้ำหอมขวดใหญ่นะครับอ่าสีม่วงนะอ่าตัวแรกของเกมนะครับอ่าก็ อ่าก็เป็นตัวเทศกาลนะครับอ่าเทศกาลหน้าร้อนของปี สองพันยี่สิบสอง นะอ่าก็ อ่าความเก่งก็ยังไม่รู้นะครับอ่าแต่ผมรู้อย่างเดียวนะอ่าดู <laughs> เออ splash art เนี่ยแบบนะ สุดยอด กล้วยทอดสองถุงนะครับ <laughs> ดูดินะ แน่นไปซะหมดเลยนะครับ อ่าก็ อ่าโดนใจชายฉกรรจ์หลายคนนะครับ อ่า โอเค ชื่อเต็มก็เนเลียลทูโอเดลชูเวงนะ อ่าเกิดชื่อก็ อ่าแปลกแปลกใช้ได้นะครับ <laughs> เออผมก็เพิ่งรู้นี่แหละนะว่าชื่อเต็มของเขาเป็นอ่าของน้องเขาเป็นอ่า แบบนี้นะครับอ่าก็ อ่าก็แปลกดีนะอ่าก็อ่าเท่ดีนะครับ <laughs> อ่าโอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูอ่าอุปกรณ์นะครับ อ่าอุปกรณ์สวมใส่นะอ่าก็ อ่า อ่าเครื่องเครื่องประดับนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมเพิ่งเอาใส่ไปฟาร์มเวลมานะครับอ่า <laughs> อ่า ฟาร์มเวลเสร็จก็เลยก็มารีวิวเลยนี่แหละนะครับอ่าอ่าชิ้นแรกผมก็แนะนำเป็นนี่หมวกล่าสัตว์หมวกล่าสัตว์นะครับอ่าก็ อ่าออฟรองก็เป็นพลังกดดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ชิ้นต่อไปก็เป็นอ่าอันไหนนี่ยาชูกำลังนะครับอ่า ออฟรองก็เป็นพลังกดดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อ่าแล้วก็อ่านี่ใส่นี่ก็ได้นะอ่า อ่าบอลแม่เหล็กไฟฟ้า อ่านะครับอ่าก็คือที่ตีมดดินนั่นแหละนะอ่าก็ออฟรองก็รีให้เป็นอ่า พลังกดดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าแต่ผมผมยังยังรีไม่ได้นะครับอ่าก็ อ่าใช้อ่า critical ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่าก็เนลตัวนี้มันไม่มี passive ตีมดดินนะเออมันก็ต้องใส่อ่า อ่า item ช่วยอย่างนี้แหละนะครับอ่า อ่าต่อไปก็ อ่าเป็นถ้วยชาสุดคลาสสิกนะครับอ่าก็เป็นอ่าตัวนี้เป็นห้าดาวแท้นะครับอ่าก็ อ่าก็ต้องใช้ดวงนิดนึงนะอ่าในการได้มานะครับต้องไปเปิดกาชา อ่าอ่าตั๋วตั๋วเครื่องประดับนะครับอ่าหรือว่ากาชาที่มันอยู่ใน อ่าในตู้นะอ่าแต่ผมไม่แนะนำนะกาชาที่มันเสียเพชรอะนะอ่าก็แนะนำให้ฟาร์มแล้วก็ อ่า เก็บตั๋วมาเปิดสุ่มเอาลุ้นเอาฟรีๆดีกว่านะครับอ่าก็ อ่ามันก็โอกาสก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าสำหรับตั๋วฟรีนะก็ อ่าโอกาสออกก็เยอะอยู่นะครับอ่าโอเคก็ในที่นี้ผมจะใส่เป็นอ่าถ้วยชา ชุดคลาสสิกนะอ่าใส่แทนอ่า อ่าหมวกหมวกล่าสัตว์แล้วกันนะครับอ่าโอเค อ่าแล้วก็มันมีอีกชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นของประจำสังกัดอ่าอลันคานะครับ อยู่ไหนเนี่ย อ่านี่ เก้าอี้เอสปาด้านะครับอ่าก็ ชิ้นนี้ผมก็แนะนำนะครับอ่าก็ออฟลองก็รีเป็นพลังกดดันวิญญาณอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแต่ผมมีแค่ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็ผมก็ยังรีไม่ได้นะอ่าก็ ใช้อ่านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับอ่า อ่าผมจะใส่แทนอะไรดีเนี่ย อืมอ่าใส่แทนไอ้นี่แล้วกันนะอ่า อ่าลูกบอลตีมุดดินนะครับอ่าโอเค ก็เนลตัวนี้ไม่มีตีมุดดินนะครับอ่าอย่าลืมนะอ่าก็ต้องใส่อ่า อ่า item ช่วยนะครับอ่า โอเคอ่าต่อไปก็ ลิงก์ลิงก์ตัวละครนะครับ อ่าเนลตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพน้ำหอมนะเออ อ่าความเป็นจริงผมจะใส่สีอะไรก็ได้นะครับอ่าแต่ว่าผมก็จะ อ่าจะใส่สีส้มนั่นแหละนะอ่าก็เพื่อแนะนำอ่า อ่าผู้เล่น ทุกท่านนะครับอ่าเผื่อจะอ่าอัพน้ำหอมนะแล้วก็ อ่าจะไปใส่ลิงก์ต้องใส่ลิงก์ที่มันตรงสีนะครับอ่าถ้าเราอัพน้ำหอมแล้วอ่าใส่ลิงก์ตัวละครที่มันไม่ไม่ตรงสีนะมันจะอ่าไม่ได้โบนัสนะครับอ่าก็การอัพน้ำหอมอ่าอัพน้ำหอมของเรามันก็จะอ่าไร้ค่าทันทีนะครับ โอเค ก็ อ่าถ้าใครไปลงพวก quest co-op อ่า raid boss ไอที่มันยากๆอ่ะนะอ่า เราก็มันมีโอกาสตายสูงนะครับอ่าเราก็ใส่อ่าลิงก์อิจิโกะไปด้วยก็ได้นะอ่าเพื่ออ่าลิงก์ตายเกิดนะครับอ่าอิจิโกะตัวนี้ได้จากหอคอยนะอ่าเป็นหอคอยอ่าห้าห้าสิบขั้นนะครับอ่า โอเคก็ไม่ยากนะอ่าก็ อ่าผมก็คิดว่าผู้เล่นที่อ่ามีตัวละครระดับหนึ่งแล้วก็คงจะอ่า ผ่านได้ง่ายๆนะครับอ่าโอเค อ่าต่อไปก็อ่า คุจิกิโคกะนะครับอ่า ก็ลด cooldown สิบสองเอ้ยสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่าตัวนี้ก็ อ่าเป็นตัวธรรมดานะอ่าโอเค แล้วก็นี่เทนสะซันเงสึนะครับอ่าตัวนี้ก็ตัวธรรมดาเหมือนกันนะอ่าสามารถออกจากตัวฟรีได้นะครับอ่า เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า อ่าตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอุคิทาเกะจูชิโร่นะอ่าลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ แล้วก็มีอะไรอีก อ่า โมโมะตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับอ่าโมโมะตัวนี้เป็นดาวแดงนะอ่าก็มี skill link อ่าลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็ฟื้นฟูเลือดอ่าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าก็เนลตัวนี้มันมี passive อ่าเมื่อเมื่อเลือดเต็มนะก็จะ เพิ่ม damage skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า ก็ใส่ไว้กันเหนียวนะอ่าเผื่อเผื่อว่าเราแบบ อ่าเราพลาดนะโดนมอนตีนะครับอ่าแค่เลือดลดไปแค่หนึ่งนะครับอ่า อ่า passive นั้นก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับอ่า passive ที่เลือดเต็มแล้วบวก damage อ่าสี่สิบอ่ะนะอ่าก็ อ่าใส่ใส่สำรองไปก็ได้นะอ่า นี่แบบนี้นะครับอ่า ใส่แทนอะไรก็ได้นะอ่า อ่าเราก็อ่าฮิโรโกะชินจินะครับอ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาเหมือนกันนะอ่าก็ อ่าสามารถเอาจากตัวฟรีได้นะครับอ่าแล้วก็ อ่าเป็นดาวสีแดงนะครับอ่ามี skill link สองอันนะครับอ่าก็ อ่าเพิ่มความเสียหาย skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็ อ่าลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าก็ใส่ไปก็ได้นะอ่าโอเค อ่าผมก็อยากจะแนะนำให้ใส่เป็นแบบ อ่า skill link ที่มันมีสองอันนะอ่าเพราะว่ามันจะอ่าคุ้มค่าคุ้มค่ากว่าอ่าลิงก์อันเดียวนะครับอ่าแต่ถ้าใครไม่มีลิงก์สองอันก็ อ่าใส่อันเดียวไปก็ได้นะอ่าก็ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะนี่แล้วก็นี่อุโนฮานะ อ่าเลสึนะครับอ่าเป็นดาวแดงเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวธรรมดานะครับอ่าออกจากตัวฟรีได้นะอ่าก็ อ่าลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็เมื่อ อ่าเมื่อพลังกายเต็มนะค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะก็ดีเลยนะอ่าเอาไป อ่า combo เอาไปบวกเพิ่มกับอ่า ability ของเขานะอ่าก็โอเคก็ใส่ไปก็ได้นะครับ อ่ะ ผมยังไม่ได้ใส่อ่ะนี่ <laughs> อ่ะแล้วก็ โอโทริบาชิโรจูโร่นะครับอ่าหรือว่าโรสนั่นเองนะก็ ตรงนี้ก็เยี่ยมเลยนะอ่า skill link ดีมากๆนะครับอ่าสำหรับสาย skill สีส้มนะอ่าดีระดับต้นๆของเกมเลยนะครับ ก็มีลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอ่าแล้วก็เพิ่มความเสียหาย skill อ่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็ อ่าผมใส่แทนอะไรดีเนี่ย อืม อ่า เอาผมใส่แทนนี่แล้วกันอ่าป้าอุโนนะนะครับ อ่า แล้วก็อ่าหมดหรือยัง อ่า น่าจะหมดแล้วนะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่าก็มีอ่า อ่าตัวนี้น้องน้องคนนี้ชื่ออะไรนะ น้องโมโมะเออโมโมะ <laughs> ลืมได้ไงเนี่ยอ่าฮิอ่าฮินาโมริโมโมะนะครับอ่าก็ อ่ามี skill link นะลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็ ฟื้นฟูเลือด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ก็ เอาไว้อ่าเผื่อกันกันเหนียวนะอ่าเผื่อเราโดนโจมตีนะครับอ่าแล้วก็ อ่าฮิราโกะชินจินะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดานะเป็นดาวสีแดงนะครับอ่าก็ เพิ่มความเสียหาย skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็ลด cool time ถ้าอ่าลด cool time skill นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ โรสนะครับอ่าก็ skill link สองอันนะครับอ่าเป็นดาวแดงก็ ลด cooldown skill สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็เพิ่มความเอ่อเพิ่มความเสียหาย skill สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็ อ่าอ่าพวก skill link ที่ผมกล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นี้ก็ อ่าเราสามารถปรับใช้ได้ตามสถานการณ์นะอ่า อย่างเช่นอ่าเราเอาไปลง อ่า co-op นะอ่าไปลงพวกอ่าดันน้ำหอมใหญ่ co-op แล้วก็ใส่เป็นอิจิโกะหอคอยไปก็ได้นะอ่าเผื่อตายเกิดนะครับอ่า อ่าถ้าเราไปลงพวกอ่าหอคอยนะครับ หอคอยที่มัน อ่าเป็นไม่ว่าจะเป็นห้าสิบชั้นหรือว่ายี่สิบห้าชั้นนะอ่าเราอ่าเราก็ใส่เป็นอ่า เมื่อเมื่อเลือดเต็มนะก็จะอ่าเพิ่ม damage ทั้งหมดก็ได้นะครับอ่ามันจะ อ่ารีดรีด damage ได้เยอะ อ่าเยอะมากนะครับอ่าแล้วก็ อ่าส่วนในที่นี้ผมจะขอใช้แบบนี้แล้วกันนะอ่า โอเค ก็เนลผมก็เดิมๆเลยนะอ่าน้ำหอมก็ไม่ได้อัพนะครับอ่าคัมภีร์ก็ไม่ได้อัพนะแค่เลอ่า เลเวลหนึ่งนะครับอ่าก็ อ่าจากอ่าเครื่องประดับนะครับอ่าแล้วก็ อ่า skill link นะผมก็ได้บวก เอส พี นะครับอ่า ก็เป็นตัวสีเขียวนะอ่าที่กระพริบกระพริบอยู่นะ อ่าก็บวกเท่าไหร่ อ่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก นะครับอ่าก็ถือว่าโอเคนะเกินเกินพันมาก็โอเคแล้วนะอ่าก็บวกกับ อ่า เอส พี พื้นฐานนะครับอ่าก็บวกอีกเก้าร้อยก็ สองพันสองร้อย นะครับอ่า สองพันสองร้อย ก็โอเคเยี่ยมเลยนะ โอเคก็ อ่าผมจะลองเอาไปลงน้ำหอมเล็กแล้วกันนะครับอ่าก็ ก็น้ำหอมใหญ่ผมก็อาทิตย์นี้ผมก็ลงไปแล้วนะอ่า ก็ ไม่มีแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าก็มาลงน้ำหอมเล็กแล้วกันนะ อ่า ก็ผมจะไม่ไม่เอาไปลงคอเอ่อ co-op นะอ่าที่เล่นกับผู้เล่นคนอื่นนะอ่าเพราะว่ามัน อ่าอ่าเนลผมยังไม่ได้อัพอะไรสักอย่างนะอ่าอ่าคัมภีร์ก็ไม่ได้อัพนะครับอ่า อ่าแล้วก็อะไรนะ น้ำหอมก็ไม่ได้อัพนะครับอ่าก็อ่าจะไปไปอ่าไปเป็นตัวถ่วงคนอื่นเปล่าๆนะอ่า แต่ถ้าถ้าถ้าเอาจริงๆเราก็ลงได้แหละนะอ่าเพราะว่าตัวเรามันเป็นแบบ อ่าตัว drop น้ำหอมใหญ่นะครับอ่าแล้วก็มันมันมีมันมีประโยชน์กับเขานะอ่า แล้วก็รอให้พวกอ่าคนโหดๆเขาสร้างห้องนะอ่าแล้วก็เราก็เข้าไปอ่า ให้ให้เขาแบกนะอ่าแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะอ่าเขาคนแบกเขาก็ได้อ่า อ่าน้ำหอมเพิ่มนะทั้งขวดเล็กและขวดใหญ่อ่าส่วนเราก็ได้อ่าได้ได้คนแบกนะครับอ่าก็ อ่า win-win ทั้งคู่นะอ่าโอเค อ่าลงลงน้ำหอมแบบแบบยากนะอ่าระดับจอมเทพนะครับ อ่า อ่าเป็นยมทูตนะ อ่า monster อ่าแต่ว่าเนลเป็นอ่าสังหารฮอลโลนะครับอ่าก็ไม่อ่าไม่เป็นไรนะอ่า โอเค ก็อ่าผมขอเอาตัวตัวตัว drop น้ำหอมใส่ไปด้วยนะอ่าคิสเกะนะครับ <laughs> ก็จะได้อันนี้หน่อยนะอ่า จะได้ได้อ่าคุ้มค่านะครับอ่าก็ อ่าเอา partner ออกแล้วกันนะครับ อ่า โอเค ลุยกันเลยนะครับ อ่าเป็นสาย skill นะโจมตีระยะใกล้นะครับอ่า ก็ความเก่งไม่รู้แต่ว่ารู้ว่า อ่าเซ็กซี่แน่นอนนะครับ <laughs> อ่าตีปกตินะ สวยนะอ่าฟุ้งฟิ้งอ่ามีพวก อ่ามีหอยมีปลาดงปลาดาวนะกระเด็นออกมานะครับ อ่า โอเค อ่า ครั้งสุดท้ายก็เป็นม้วนตัวนะครับ อ่า skill หนึ่ง อ่า กระโดดไปข้างหน้านะครับ อ่า สร้าง damage เป็น อ่า วงกลมนะครับ อ่า ก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ อ่า แต่ก็พอใช้ได้นะครับ อ่า skill สอง อ่า เป็น skill ดูดนะครับ ดูดข้างหน้าเหมือนกันนะ อ่า skill คล้ายๆกับ อ่า ชูเฮบังไคนะครับ อ่า ก็ อ่า ก็ไม่ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ อ่า แต่ก็ โอเค skill ออกไวนะครับ อ่า skill สาม อ่า เต็มหน้าจอนะ ก็เป็นการโยนบอล อ่า ขึ้นฟ้านะครับ อ่า แล้วก็แตกกระจาย อ่า โอเค skill หนึ่ง อ่า damage เก้าพัน อ่า มันมีมอนที่เป็น อ่า ตรงสังกัดอยู่ด้วยนะ อ่า เป็น อ่า Hollow นะ ใช่ไหม อ่า น่าใช่นะครับ อ่า นี่ไง เราไม่ได้ใส่ตีมุดดินมานะครับ อ่า มันก็จะเสียเวลาแบบนี้แหละนะ อ่า ผมก็ไม่ได้ดูมาก่อนนะ เออ ว่า อ่า ดันนี้มันมีตัวมุดดินหรือเปล่านะ อ่า ก็ อ่า คุณผู้ชมที่เอาไปฟาร์มก็ควร ควรใส่นะครับ อ่า มันจะ อ่า ช่วยได้เยอะนี่ไง เห็นไหม ไอตัวมุดดินตีไม่โดน <laughs> อ่า โอเค skill ออกไวนะครับ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บเลยนะ กดปึ๊บออกปั๊บเลยนะ มีแค่ช็อต มีแค่ อ่า ประมาณ ช็อตหนึ่ง สองช็อตนะครับ อ่า ที่ต้องรอนะ แบบท่าหนึ่งไปท่าหนึ่งเนี่ย กระโดด อ่า อย่างท่าหนึ่งกระโดดขึ้นไปก่อนนะ อ่า แล้วก็ แล้วก็ค่อยกระโดดลงมาแล้ว อ่า ถึงจะสร้าง damage นะครับ อ่า ท่าสองก็สร้าง damage เป็นดอทนะครับ อ่า อ่า ท่าสามก็ เต็มจอนะครับ อ่า ก็โอเคอ่ะ เคลียร์ไวนะครับ อ่า skill ก็แรงด้วยนะนี่ หมื่นสองเลย ติด cri นะ อ่า ถ้าไม่ cri ก็น่า หกเจ็ดพันนะครับ ประมาณนั้นนะ นี่ไง ไอตัวมุดดิน <laughs> อ่ะ โดนตี นี่นี่เห็นไหม โดนตีแล้ว passive เพิ่ม อ่า damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้แล้วนะ อ่า ตอนนี้ก็จะเบาลงหน่อยนะครับ อ่า โอเค อ่า แต่ว่าเรามี อ่า โมโมะอยู่นะ โมโมะก็ อ่า เพิ่ม อ่า เพิ่มเลือดให้เมื่อ เมื่อผ่านฉากนะครับ อ่า ฟื้นฟู เอ่อ ฟื้นฟูเมื่อเข้า field นะ โอเค ultimate นะ น่ารักน่าเอ็นดูนะครับ <laughs> เซ็กซี่โดนใจชายฉกรรจ์นะครับ อ่า ไม่ตายนะ อ่า เรามีก๊อกสองนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะ อ่า สำหรับ อ่า เนเรียลนะ อ่า อ่า เวอร์ชันชุดว่ายน้ำนะครับ อ่า อ่า ฤดู อ่า ปี สองพันสิบสอง อ่า นะครับ ก็เก่งนะ ก็เก่งและมีประโยชน์นะครับ อ่า drop ทั้ง อ่า น้ำหอมเล็กและน้ำหอมใหญ่นะครับ อ่า บวกห้านะ อ่า ก็ อ่า ตอนนี้ก็เอาไปลง อ่า ดัน raid boss ได้ด้วยนะ อ่า เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะครับ อ่า มันก็จะ อ่า บวกโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแถมแถมยังบวกอ่าน้ำหอมให้ด้วยนะครับอ่าบวกห้าอ่าถ้าตอนนี้เราเอาไปลงพวกอ่า raid boss เนี่ย อ่าเราต้องเนื้อหอมอย่างแน่นอนนะครับอ่าเข้าเข้าไปห้องไหนก็ต้องมีอ่ามีแต่คนต้องการแน่นอนนะครับ <laughs> ก็มันก็ อ่ามันถามว่ามันออกยากไหมมันก็ อ่าก็ยากพอสมควรนะครับอ่าก็ อ่าผมเปิดไปคลิปที่แล้วก็ก็ไม่ได้นะครับอ่าสำหรับเนลตัวนี้นะอ่าก็ผมก็ไปเปิดต่ออีกห้า step นะอ่าก็มา step การันตีนะครับ step ที่สิบนะอ่าก็ อ่าเกือบเกือบอดเหมือนกันนะครับอ่าก็ ก็ถ้าถามว่ามันออกยากไหมก็อ่าก็คงค่อนข้างยากนะอ่าก็ อ่ามันก็ไม่ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับอ่าใครที่ดวงไม่ดีดวงไม่ อ่าดวงไม่ไม่ค่อยมีก็ออกยากนิดนึงนะครับอ่า โอเคก็สำหรับเนลตัวนี้นะอ่า ก็คะแนนสิบเต็มสิบนะครับอ่า ผมก็ประเมินจากอ่าความเก่งอ่าความมีประโยชน์นะ อ่าแล้วก็ความหลากหลายในการใช้งานนะครับอ่าก็ อ่าทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานั้นอ่าผมขอให้ไปสัก อ่า สิบแล้วกัน เต็มสิบแล้วกันนะครับอ่าก็อ่าอ่า เต็มสิบเยอะไปป่ะก็ เก้าจุดแปด แล้วกันนะเออ เก้าจุดแปด นะครับอ่าก็อ่าเพราะว่ามันอ่า อ่ามันมันเก่งอ่ามันเก่งแหละแต่ว่าอ่าแล้วมันก็มีประโยชน์นะครับอ่าแต่ว่ามันไม่มัน ไม่สุดนะอ่าแต่ว่าใครได้มามันก็อ่ามีประโยชน์กับ ไอ ดี นะอ่าก็ เก้าจุดแปด ละกันนะครับอ่าขอ กักไว้สัก ศูนย์จุดสอง นะครับอ่าเผื่อไว้แบบ อ่าตัวละครที่มันสุดจริงๆอะนะอ่าจะผมจะค่อยให้อ่า สิบเต็มสิบนะครับอ่าเนลตัวนี้ก็ เอาไป เก้าจุดแปด นะครับ อ่า สิบเต็มคะแนนสิบเต็มสิบนะอ่าโอเคก็ อ่าสำหรับวันนี้ก็ไว้อ่าแค่นี้แหละนะอ่าก็ อ่าถ้าใครไปเปิดก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ขอให้อ่าสมดังใจปรารถนาทุกท่านนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าก็อ่าไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ